นี่ดูกิ้งก่า เอาลูบหัวมันเร็ว ลูบหัวมัน <laughs> ลูบหัวมันน่ารัก น่ารักเอาพี่กวางถ่าย
นี่ค่ะ
พี่กวางถ่ายคลิปมา เราจะลูบหัวให้ดู ลูบหัวเนี่ย ลูบหัว
วันเหนือ
นี่คือ
ลูบหัวมันนะ เนี่ย เออ นี่
รับดำนั้นได้เปล่า
ฮะ
ดูนี้มันส้มนะครับ
รับได้
ดูนี้มันจะเป็นส้ม
ไปไปวี
อาปากน่ารักน่ารัก
โอ้
มันจะมีกรงเล็บที่แหลมมากเลย
บาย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  ยายายา โอเค ยิงดาดาจินดา ยิงดาบ่อย บายบายหน่อย
อ่ะเอามันไปปล่อยกันเนาะ ไป ให้มันไปหาแม่มันนะ
ไปกันนะครับทุกคน
บายบายหน่อย
ไปต้นไหน ต้นลำไย
ไม่ยอนอนนนี้
ต้นลำไยมั้งอ่ะผมอยากต้นลำไย
มาอยู่ในบ้านนะ อืม
นี่ไง มันวิ่งไปแล้วนั่นไง นี่ไง ไปดูกัน
ไม่อยู่ ก็ไปอยู่ไหน
นั่นไงมันหายไปแล้ว